เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักกันอีกเช่นเคยด้วยนะฮะตอนนี้อยู่กับผมในวันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน ID ของคุณจอมโจรคิสกันนะครับคุณจอมโจรนะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวันมอทาเหมือนกันนะครับพอดีผมเพิ่งไปเห็นล่าสุดนะครับเขาขึ้นเป็น ที่หนึ่งของการลงยักษ์นะครับแล้วผมก็ไปตกใจมากว่าเอ้ยแต่ปกติผมจะเป็นที่หนึ่งเอ้ยว่าคำกล่าวขึ้นมั่นใจแท้ก็คือผมจะเป็นที่หนึ่งใช่ไหมแล้วทีเนี้ยแบบเห็นแบบเฮ้ยเขาขึ้นที่หนึ่งแล้วแบบคือจริงๆผมพูดก่อนว่า ID ของเขายังไม่ได้โตมากนะคือยังเป็นบ้านที่แบบยังไม่ถึง1,000 วันนะทุกคนยังแบบเด็กอยู่เลยอะแล้วแบบเฮ้ยสามารถก้าวมาถึงขั้นนี้ได้แบบผมแบบนับถือว่ะจริงๆก็เลยไปส่องดูในเรื่องของการใส่รูนนะครับปรากฏว่าทีมที่ใช้แม่งแบบพีคจัดๆคุณลองเขียนเนี้ยป้อมปราการเหล็กไอ้สัตว์ ใช้ทีมโจ๊กด้วยครับแม่งแค่โคตรเทพอ่ะเทพจริงนะครับผมก็เลยแบบเฮ้ยลองไปดูว่าเฮ้ยทีมมันเป็นประมาณไหนวะปรากฏว่าทีมแม่งใช้แบบทาทูอ่ะทีมแบบทีมระเบิดพิษน่ะผมก็เลยไปขอ ID แบบเฮ้ยจานขอ ID มารีวิวหน่อย <laughs> คือขอแบบหน้าด้านๆกันเลยทีเดียวเชียวลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับว่าคุณจอมโจรนะครับเป็นสายฟรีนะครับผม ก็บอกเลยว่าเก่งมากนะแบบเป็นสายฟรีที่เฟี้ยวฟ้าวกระเจียวเรืองแสงมากๆเลยนะครับผม มา ก็อันนี้ผมจะกดมือนะครับก็สาดไปนะครับแต่ว่าผมลองดูแล้วนะครับผมมันมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะก็คือโจ๊กมันสาดไม่ตายนั่นเองฮะถ้าโจ๊กสาดตายเนี่ยผมบอกเลยว่าบันเทิงมากนะผมอันนี้ไม่ต้องจุดหรอกปล่อยมันไป โจ๊กมันสาดไม่ตายเสียดายแค่นี้แหละนะครับเพราะว่ารูนโจ๊กมันต้องถึงจริงๆนะเราต้องกด speed ให้ต่ำจริงๆอ่ะถ้าทำจริงๆนะ ดอทไป แม่นยำก็ต้องเยอะด้วยระเบิดตุ้มน่าจะหายไหมหายเลยครับอันนี้มันอาจจะเร็วที่ตรงนี้ด้วยนะครับคือมันต้องแจกพิษแบบอาศัยแบบแจกพิษติดด้วยนะ ฟึบ ฟึบโอ้โหแบบพิษหนักหน่วงเต็มหัวฟึบ เรียบร้อยครับ ทีนี้ตีไป สาดไปฟึบโอเค ตีพิษ โอ้ไม่ติด ถ้าไม่ติดพิษอย่างเงี้ยเราระเบิดยากมากเลยนะ คือมันต้องติดพิษประมาณ5อันอะประมาณ5อันเฮ้ยไม่ตายยังไม่ตายอยู่ โอเคระเบิดตุ้ม โกโก้เฮ้ยลืมไปเลยว่าไอ้กิมมันตายก่อนนะครับผม ชื่อเฟี้ยวอ่ะ มานี่สิ มานี่สิลูกพ่อ ผมว่าการที่ใส่ไฟให้โจ๊กก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมไปปรับรูนก่อนนะครับ โจ๊กอีกตัวหนึ่งผมน่าจะใส่ไฟ โอเค ก็อาจจะช้าเพราะว่ามันระเบิดไม่ตายนี่แหละครับผมก็กิมเนี่ยคือข้อดีต้องให้กิมยืนให้ได้นะครับผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับทีมนี้ มาหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูนกันสักแป๊บหนึ่งว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม Rune โจ๊กนะครับก็ค่อนข้างเฟี้ยวอยู่ก็คือโทสะแล้วก็ rune ดาบนั่นเองนะครับ status ถือว่าดีเลยนะครับทำ rune ได้แบบดีมากๆนะครับผมartifact ก็เกี่ยวกับโอ้โห artifact จะไม่ตรงสายสักเท่าไหร่นะครับผมถ้า artifact ตรงสายจะมันขึ้นมากกว่านี้นะครับแล้วก็ ในเรื่องของไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ไอตัวแจกพิษเรียกแจกพิษแล้วกันแม่งจำชื่อไม่ได้นะครับผมก็ใส่เป็นวิว2เซตแล้วก็เป็นชิลเซตหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของไฟเซตหนึ่งวิว2เซตนะครับผมคือง่ายๆคือ speed เนี่ยผมโฟกัสที่ speed นะเห็นไหมทุกคนสังเกตที่ speed สิ speed 85อย่างเงี้ย ไม่ใช่ speed 85 speed 70นะครับโดยเฉลี่ยก็คือมันจะถ้าเป็นผมคิดนะก็คือโจ๊กแล้วก็ กิมโจ๊กเสร็จแล้วก็กิมแล้วก็มาด้วยไอ้ตัวนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ค่อยมาทาทูนะครับทาทูเนี่ยจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมก็ rune ค่อนข้างเยอะไฟเยอะนะ ส่วนตัวผมยังคิดอยู่ทำไมต้องใส่ชิว2เซตด้วยวะ มันได้เหรอ เดี๋ยวลองดูก่อนคือจริงๆเราสามารถใส่ไฟไปหมดได้เลยหรือเปล่าหรือยังไงครับผมอันนี้ผมเองก็ต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนพอดีผมไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับทีมนี้เลยนะครับผม เอาตรงๆนะถ้าใส่ skill ถ้าใส่เอฟเฟกต์ artifact ดีๆมันสามารถไปได้ไกลกว่านี้มากๆนะครับผมอันนี้แบบนับถือเลยนะที่แบบทำได้ขนาดนี้ นะครับผม โอเค และที่สำคัญคือบ้านเขายังเด็กมากทุกคนแบบแม่งฟาร์มได้แบบนายแบบฟาร์มได้ดีมากนะครับผมแบบสายฟรีด้วยอ่ะแล้วแบบโหแม่งเก่งจัดนะผมอันนี้ผมแบบรู้จักเขาตั้งแต่เขายังเด็กๆเลยมั้งแบบไอดีเด็กๆเลยอะตอนนั้นอ่ะเขาเคยมาดูคลิปแล้วก็เคยให้ผมแนะนำเกี่ยวกับแล้วผมเคยจัด rune ให้เขาด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับผม โหแบบแม่งคือไอดีคนคนหนึ่งอ่ะคือจากคนที่แบบปกติมากเลยนะแล้วแบบ จะว่าไงเนี่ย เราได้แนะนำเราได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเขาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมแล้วแบบเขาเอาความรู้ที่เราให้ไปใช้แล้วแบบแล้วอยู่วันหนึ่งมาเป็นสมาชิก One More Time อ่ะแล้วแบบโฮ้ยมันเก่งจังวะ โอเค แล้วแบบแม่งทุกวันนี้เก่งกว่าหัวแล้วนะทุกคน แต่ก่อนเนี่ยเราแบบเราก็ยังยอมรับนะเราก็เก่งอยู่นะครับแต่ตอนนี้แบบตามลูกกิวไม่ทันละลูกกิวมันเก่งมากครับผมคือทุกคนแบบ active ID มากเลยจริงๆแบบตามบ่ทันมาครับ อันนี้คือแบบผมกดมือนะ เดี๋ยวลองกดไปลองกด auto ดูนะครับผมอาจ จะเล่นโง่กว่า AI ก็ได้นะครับผมมาศาสตร์ไปจังหวะนี้มาไป จึ๊บ ฟึบ ฟึบ ระเบิดแม่งตายไหมเย็ดเคระเบิด4อันจบเลยฮะทุกคนอย่างเฟี้ยวนะครับผม โอเค1 นาทีครึ่งนะครับก็ถามว่าเร็วไหมจริงๆก็ใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าโจ๊กสาตายทุกอย่างจะเร็วขึ้นกว่านี้นะครับเอาเดี๋ยวเรื่องโจ๊กเนี่ย แนะนำน่าจะเป็นในเรื่องของ artifact นะกันนะครับ artifact นี่ ปรับยูแซนนี่แหละ ปกติก่อน ใช้ skill 3เป็นนี่ต้องประมาณนี้นะครับ เนี่ยจริงๆเนี่ยอันนี้ควรใส่เลยจริงๆอันนี้ควรใส่เลย เนี่ยอันนี้ควรใส่เลยจริงๆ คือเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันไม่สวยเว้ยทุกคนอันนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์เนี่ยอันนี้ควรใส่เว้ยปอบเนี่ยถอดทิ้งแม่ง มันต้องเขียนคำว่าความเสียหายเพิ่มเติมอันนี้ความเสียหายเพิ่มเติมธาตุน้ำอันนี้โอเคอันนี้ยอมรับได้เพราะเราศาสตร์ใช่ไหม4 บวก 4ต้องฟาร์ม artifact เยอะหน่อยนะรู้สึก อ่ะลองไปดูอีกทีนึงทีนี้ความแตกต่างมันจะประมาณไหนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ถ้ามันติดคีหมดอ่ะมันตายเว้ยจริงๆทุกคน โอเค ถ้ามันติดคีหมดมันตายเว้ยเนี่ยเห็นไหมความเสียหายเท่ากับ 7% อันนี้มันก็ทำให้ damage แรงขึ้นพอสมควรนะครับคือแรงขึ้นเยอะอยู่ นะฮะโอเค ดูนะเรามาดูดีกว่าว่าศาสตร์มันจะศาสตร์เท่าไหร่เชียวเมื่อกี้ไม่ตายใช่ไหมบึ๊บเนี่ยเลือดเหลือปิ่มนึงอ่ะคือแม่ น่าจริง ตี dot ไป ตี dot ไปโอเค มึงฝ่าตายกูจะตายโหลดบักคำจบ ชึบชึบนะครับ ชึบชึบในเรื่องการเล็ง speed เดี๋ยวผมไปคำนวณดูก่อนว่ามันเล็ง speed ไงขอแค่พิษขอพิษติดตัวบอสแค่4อันแล้วเราก็สามารถระเบิดแล้วก็ตายได้เลยครับแบบ4อันเองไอชิบหาย คือมันแป๊บเดียวอ่ะนี่เห็นไหมเฮ้ย ไม่ตายวะไม่ตายวะทำไมไม่ตายวะ แล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือถ้า skill เต็มนะบอกเลยว่า มันแน่นอนนะครับผม แต่ว่าแม่นยำ85ผมถือว่าใช้ได้เลยนะคือแบบแม่นยำเยอะดีนะครับ โอเคดูดิ dot พิษแบบเรื่อยๆคือทีมแม่งน่ากลัวจัดนะครับผม ได้แอดแม่งได้แอดโลแม่งเจ๋งว่ะซาด มาครับทุกคนฟาดต่อฟาบโอเค โอเคแจกพิษไป แจกพิษไปมันโหแค่3อันเองอะมันต้อง4อันนะครับทุกคนถึง จะระเบิดนะครับผมต้อง4อันเท่านั้นนะครับต้อง4อันขึ้นนะใช้คำนี้ดีกว่า ฟึบโอเคเต็มหัวแล้วไม่รอดหรอกจังหวะนี้บึ้มระเบิดทีละ 26,000 โคตรแรงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปปรับรูนดูก่อนนะครับเดี๋ยวเห็นไหมเร็วขึ้นนะผมว่าเร็วขึ้นในระดับหนึ่งอยู่นะครับผมลองไปปรับดูรูนดูว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียวทีมนี้นะครับผมเฮ้ยแบบเฮ้ยมันกูตื่นเต้นจังวะ คือทุกคนผมตื่นเต้นมากเว้ยทุกคนเพราะว่ามันเป็นทีมเอาถ้าเรา auto เนี่ยผมมองเลยนะถ้าแบบ AI แบบถ้าเราทำ rune ถึงๆหน่อยผมมั่นใจว่ายังไง ID ของเราก็สามารถผ่านได้ชิวๆ อันกูพึ่งว่าหันนี่แม้กูก็จะบึ้ม โจ๊กสัตว์โอเค เดี๋ยวเราไปศึกษาทีมนี้เพิ่มก่อนนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามีช่องไหนทำเขาอาจจะทำได้หลายวันแต่มึงยังไม่ไปดูนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปทำก่อนตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับผม เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องโดยนะครับผม TBK นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย